แพนเค้กเขมนิจติดเชื้อโควิด สิบเก้า โพสต์แจ้งไทม์ไลน์มีร่วมกองทัพเรือ ทานข้าวห้างดัง โดยวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสี่ แพนเค้กเขมนิจโพสต์ไอจีว่า สวัสดีค่ะ แพนขอเรียนแจ้งให้ทราบว่ามีสมาชิกในครอบครัวที่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า ทราบผลในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสี่ แพนจึงเข้ารับการตรวจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกสี่ ช่วงกลางวัน และทราบผลตอนเย็นว่าผลเป็นบวกค่ะ แพนได้เข้ารับการรักษาดูแลตามขั้นตอนของโรงพยาบาลทันที และอยู่ในความดูแลของแพทย์ค่ะ แพนต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขออนุญาตแจ้งไทม์ไลน์ย้อนหลังของแพนนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสี่ ไปตักบาตรที่วัด และ Special Workshop for Film และกลับบ้าน ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสี่ Special Workshop for Film และกลับบ้าน ยี่สิบสาม มิถุนายน หกสี่ ไปงานกองทัพเรือ และกลับบ้าน ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกสี่ Special Workshop for Film และกลับบ้าน ยี่สิบห้า มิถุนายน ถ่ายงานที่บ้าน ยี่สิบหก ทานข้าวกับครอบครัวที่เดอะพอมนาดยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เดินทางไปตรวจช่วงเที่ยง และทราบผลช่วงเย็น และเข้ารับการรักษาค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมแพนขอมาแจ้งอีกครั้งนะคะ ใส่แมสตลอดทุกครั้งของการเวิร์กช็อป และทุกๆที่ที่แพนไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ